Happy birthday.
วันเกิดน้องนาระครับ <laughs> เป่าพิซซ่าแทนเค้กครับ
Happy birthday to you.
<laughs> เอาเป่าเป่ามาเลย อ้าวขออะไรขอให้นาระเรียนเก่งๆ
อ่ะเร็วขอเร็ว
เป็นเด็กดี ดูภูริดิ
ไม่ดื้อไม่ซน
ไม่เดินไม่โซนพูดเชื่อฟังง่ายๆ
ไม่โมโหร้าย
อย่าขี้หงุดหงิดดูทำหน้าดูทำหน้า
ถ่ายรูปตอนเดี๋ยวตอนโตเดี๋ยวจะแบบทำไมไม่ทำ
ดูทำหน้าดูพิซซ่าเขา พิซซ่ารสซีฟู้ดครับสบาย ลากินเปล่าชอบเปล่า
วันนี้มันละลายแล้ว
เร็ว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 พิซซ่าของนาราครับ ใช่เปล่า
พ่อไอไฟนั่นละลาย
ไฟมันละลายเหรอเทียนมันละลายใส่เหรอ
อยากกินอยาก
มีไหม
ให้อ้อ
กินแล้วกินแล้วเลย Happy Birthday น้องนาราครับ
ไม่ดื้อไม่ซนไม่โมโหร้ายเนาะ เก่ง
<laughs> เก่งๆน้องนารักครบ
เก่ง
5 ขวบแล้วครับ